สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ ที่ก็อยู่กันในสวนนะครับ ซึ่งสวนนี้เป็นสวน ผลไม้นะครับ ผมทำสวนผลไม้ครับแปลงนี้ก็ จะมีไม้ใหญ่นะครับ คือต้นหยีนะครับ อายุก็ประมาณ100 กว่าปี นะครับ ภาษาอีสานนะครับเขาเรียกว่าบักเข่งนะครับ ก็ต้นใหญ่นะครับต้นนี้เราเว้นเอาไว้นะครับดูพรข้างล่างนะครับ3 คนถึง4 คนโอบลำต้นนะครับ ก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตรแบบเกษตรพอเพียงนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็ ผมยึดหลักนะครับ ป่า นะครับ3 อย่างประโยชน์4 อย่างนะครับ ก็เอาหลักทฤษฎีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ในแปลงเรานะครับ ก็แปลงนี้อันดับแรกเลยเราต้องมีระบบน้ำนะครับ เรื่องของสระน้ำ สระน้ำผมจะมี2ลูกนะครับ ลูกแรกก็จะเป็นสระที่ ไว้สำหรับพักกักเก็บน้ำนะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เพราะว่าพื้นที่เรานะครับ มันเป็นพื้นที่ติดกับ แหล่งต้นน้ำหรือว่าแหล่งภูเขาที่น้ำจะไหลลงมารวมตาม สายธารหรือลำห้วยหรือร่องน้ำต่างๆ แล้วก็จะมาลงพวกนี้จะพาตะกอนพาขยะพาดินต่างๆมานั้นผมต้องขุดสระนี้เอาไว้เพื่อรองรับน้ำที่จะมาในช่วงฤดูฝน แล้วก็จะปล่อยน้ำลงไปในสระที่2ซึ่งเป็นสระลูกใหญ่ที่เราใช้ในการทำเกษตรแปลงนี้นะครับ น้ำไม่ว่าแล้งจัดแค่ไหนนะครับ ไม่แห้งไม่ขาดนะครับเพราะเราวางเรื่องของระบบน้ำไว้ค่อนข้างเยอะพื้นที่12 ไร่นะครับ ผมเป็นพื้นที่น้ำนะครับ ที่เก็บน้ำเลยน่าจะประมาณ2 ไร่กว่า รวมพื้นที่ขอบสระเนี่ยน่าจะมาเป็น3 ไร่นะครับ ในการ ทำระบบน้ำนะครับ แปลงนี้ก็จะปลูกนะครับ ก็จะผมจะแบ่งเป็นนะครับ ไม้ที่ปลูกคืออดีต ปัจจุบันและอนาคตนะครับ อดีตก็คืออะไรครับ อดีตก็คือจะเป็นไม้โซนนี้จะเป็นไม้รวมทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของเงาะนะครับ มังคุด ส้มโอ นะครับ แล้วก็ขนุน ลองกองจำปาดะไม้พวกนี้ก็คืออดีตที่ผ่านมาก็คือรุ่งเรืองนะครับ ลองกองเนี่ยกิโลละเป็นร้อยเป็นหลักหลายสิบนะครับพอตอนนี้ราคาก็อยู่พื้นแล้วก็ปลูกเอาไว้ครับ คือไม้อดีตนะครับ ไม้อดีตที่มีราคาส่วนนะครับ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันก็ตอนนี้ก็ ที่น่าสนใจก็คือทุเรียนนะครับ ในกลุ่มของทุเรียนเนี่ยผมก็ปลูกเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นไม้ปัจจุบันนะครับ ราคาช่วงนี้ก็ดีนะครับ แต่การดูแลยากนะครับ นะครับ เป็นไม้ปัจจุบัน ส่วนไม้อนาคตนะครับ ผมก็จะปลูกไว้มี2ตัวนะครับ3ตัวนะครับ ตัวที่3ปลูกไว้นิดเดียว ตัวแรกก็คือนะครับลำไยคิดตันม่วงยัมโบ้นะครับ ซึ่งผมปลูกไว้ประมาณ200ต้น ตอนนี้เข้าปีที่4แล้วนะครับ ผมตัดผลขายปีนี้คาดการณ์ว่าน่าจะมีประมาณ 2,000 กิโลหรือ2 ตันนะครับ ผมขายอยู่กิโลประมาณ300นะครับ350รวมส่งนะครับ ก็ปีนี้ก็เป็นไม้ที่เราวางอนาคตเอาไว้นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ อยู่ด้านข้างครับเอบิวนะครับเอบิวผลไม้ทองคำหรือผลสีเหลืองครับตัวนั้นผมก็ปลูกเอาไว้ประมาณ20กว่าต้นนะครับก็ไว้สำหรับนะครับ ขาย ผลนะครับแล้วก็ขยายต้นพันธุ์นะครับในตัวหนึ่งนะครับที่เขาปลูกกันอยู่เยอะนะครับผมก็ทดลองไว้3ต้น4ต้นภูพานเฮนะครับเนี่ย อายุก็3ปีแล้วนะครับภูพานเฮยังไม่เคยเจอลูกนะครับเพราะว่าดินของเราเป็นลักษณะของดินแข็งดินแข็งนะครับ เนี่ยครับผมวางไม้นะครับวางอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม้ อนาคตเนี่ย นะครับเผื่อนะครับต่อไปมันมีราคาหรือความน่าสนใจแล้วก็ได้ราคาที่ดีไปเรื่อยๆไม้ปัจจุบันนะครับเผื่อต่อไปมันไม่มีราคาหรือว่า มันมีปัญหาใดนะครับ เรายังปัจจุบันเรายังได้ราคานะครับอนาคตข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับส่วนไม้อดีตนะครับไม้อดีตบางตัวนะครับที่ไม่มีราคานะครับ อนาคตมานะครับเผื่อมันมีน้อยนะครับผลผลิตมีน้อยคนล้มโค่นไปปลูกทุเรียนปลูกอะไรกันหมดอาจจะทำให้มีราคามันก็สามารถกลับดังนั้นก็คือผมจะปลูกไว้ หลากหลายผมไม่เน้นเชิงเดี่ยวที่จะปลูกทุเรียนนะครับทุเรียนอย่างเดียวไม่เอานะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับแปลงนี้ก็คือผสมผสานตามหลักทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงนะครับ มีทุกอย่างนะครับปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับก็เนี่ยรอบสระนะครับผมก็มีมะพร้าวระหว่างมะพร้าวผมก็แซมหมากเป็นหมากเตี้ยระหว่างหมากผมก็จะมีฝรั่งนะครับฝรั่งหงเป่าสือนะครับแล้วก็ฝรั่งไส้แดงนะครับหลังจากฝรั่งนะครับผมก็จะปลูกตระกูลส้มนะครับตอนนี้มีไม้อยู่นะครับมีน้ำมีมะพร้าวมีหมากเตี้ยมีฝรั่งมีตระกูลส้มนะครับนี้บริเวณคันรอบนี่ครับตอนนี้ก็คือเราได้ผลผลิตในเรื่องของฝรั่งเนี่ยได้กินได้เก็บได้ขายนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะปลูกในกลุ่มของนี่เลยนะครับ ฟักทองนะครับฟักทองพวกนี้เราก็จะปลูกไว้บริเวณ รอบโคนต้นก็ได้นะครับหรือ ในโคนต้นก็ได้นะครับที่มีระบบน้ำ นะครับแล้วเราก็ปล่อยให้ เถาเนี่ยเขาเลื้อยออกไป มันก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของพืชที่อยู่นะครับบริเวณ ผิวดินคลุมดินนะครับแต่เราก็ได้ประโยชน์ เนี่ยครับ ใช้พื้นที่ได้ประโยชน์นะครับกว่าทุเรียนนะครับกว่าทุเรียนเขาจะติดลูกกว่าทุเรียนเขาจะต้นใหญ่นะครับเราก็ได้ประโยชน์จากพวกนี้ นะครับก็คือใช้พื้นที่นะครับให้มีประโยชน์ป่าปลูก3ประโยชน์4นะครับ พวกนี้นะครับตระกูลส้มเดี๋ยวพอเริ่มใหญ่นะครับฝรั่งเราก็ตัดทิ้งออกได้ฝรั่งก็ปีที่3ตอนนี้ผมทำสาวครับแตกขึ้นมาใหม่ นะครับทุเรียนพวกนี้เราเริ่มที่จะ3ปีนะครับ3ปีก็เริ่มที่จะใหญ่แล้ว ก็คาดการณ์ว่าจะ ปล่อยไว้ก่อนสักปีที่5ค่อยเอาผลผลิตนะครับอยากให้ต้นเขาแข็งแรงก่อน นี่ก็คือที่ตัดออกไปอีกตัวหนึ่งก็คือแซมนะโกโก้เราไม่มีเวลามาเก็บผลผลิตนะครับเลยก็ต้องเอาออกนะครับเหลือไว้แต่พอส้มเดี๋ยวก็จะ ปลูกแซมพวกส้มอีก นี่ฝรั่งที่ตัดไปนะครับก็กำลังแตกขึ้นมาใหม่ กับการทำเกษตรนะครับ ผมจะยึดหลักนะครับ ผสมผสาน ยึดหลักทฤษฎีใหม่ ยึดหลัก3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากทำนะครับเกษตรเชิงเดี่ยว ผมมีแปลงปาล์มนะครับปลูกปาล์มมีแปลงยางพาราแล้วก็มีแปลงที่ว่าปลูกยางพาราร่วมไม้ป่าแล้วก็มีแปลงที่ปลูกไม้ป่าอย่างเดียว ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของผลไม้เนี่ย จะไม่ปลูกเชิงเดี่ยวนะครับถ้าเราอยากปลูกจำนวนเยอะเหมือนทุเรียนเนี่ยผมอยากได้จำนวนเยอะเนี่ยนี่ครับผมปลูกคู่3นะครับเนี่ยผมก็ปลูกคู่3นะครับจากที่ว่า สัก50หลุมนะครับเราก็จะได้150ต้นนะครับจาก50ต้นเนี่ย150ต้นเราก็จะเป็นคู่3นะครับเนี่ยเป็นคู่3ก็คือเราได้จำนวนนะครับบางคน มีพื้นที่นิดนึงนะครับแต่ว่าอยากปลูกได้เยอะนะครับก็เน้นเป็นคู่ดีกว่าอย่าไปปลูกจนแน่นเกินผมปลูก9คูณ10นะครับแปลงนี้9คูณ10ส่วนนะครับลำไยคิดตันเนี่ย ผมมีประมาณ200ต้นเนี่ยแต่ผมปลูกระยะประชิดก็คือ3คูณ6ปกติยางพารานะครับที่เขาขอทุนเนี่ยเขาจะปลูกกันที่3คูณ7โดยประมาณนั้นแต่ของผมเนี่ยลำไยคิดตันเนี่ยผมปลูก3คูณ6ผมได้จำนวนต้นเยอะแต่ผลผลิตผมก็ได้เยอะนะครับอยู่ที่การจัดการ นะครับการทำเกษตรอันนี้โกโก้ชุดที่เหลือจากที่เราไม่ได้ตัดออก นะครับพอเป็นลูกเยอะเนี่ยไม่มีเวลามาเก็บ นะครับนี่ก็คือแปลงลำไยคิดตันม่วงจัมโบ้นะครับนี่ก็มาตัดส่งลูกค้า นี่ผม ปีที่3ปีที่4ตัดขายผลมานะครับหลายรอบแล้ว นี่ก็คือพืชอนาคตคือไม้อนาคต ที่ อนาคตอาจจะมีราคาตอนนี้มีราคาอยู่แล้วอนาคตมีราคาขึ้นลงแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าต่อไปอาจจะเหลือโลละไม่กี่บาท หลักสิบหรือหลักร้อยต้นๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราทำก่อนเราได้เก็บผลผลิตก่อนนั่นก็คือมันอยู่ที่ช่องทางของการทำเกษตรเดี๋ยวนี้เราจะปลูกทำเกษตรเนี่ยปลูกอย่างเดียวกินระยะยาวเหมือน ยางพาราสมัยก่อนไม่ค่อยได้นะครับ ยิ่งเป็นผลไม้เนี่ยมันไปตามกระแสมันไปตาม วงจรของโซเชียลนะครับตัวไหนมาแรงตัวไหนอะไรเขาก็ปั้น นะครับกันนะครับดังนั้นก็คือผลไม้เวลาเราปลูกเนี่ยผมแนะนำนะครับหลายท่านให้ปลูก หลากหลายให้ปลูกผสมผสานนะครับเราจะได้ ไม่เหนื่อยเวลามีผลผลิตออกเนี่ยตอนนี้มะพร้าวนะครับตัดในสวนนะครับลูกละเป็น20 บาทนะครับพอปีนี้นะครับปีที่แล้วแล้งจัดปีนี้ก็แล้งนะครับทำให้มะพร้าวไม่ค่อยมีผล ผมก็ปลูกนะ ปลูกแซมไว้เนี่ยครับรอบคันสระ ครับใช้ประโยชน์นะครับรอบคันสระ นะครับมันก็มีผลผลิตให้เรานะครับอันนี้เยอะอย่างนี้เราก็สามารถที่จะขายได้ ดังนั้นนะครับทำเกษตรอย่าทำเชิงเดียวอย่าทำอย่างเดียวนะครับก็ผสมผสาน นะครับนี่มีที่ไม้ผสมผสานก็นี่ครับกระท้อนเนี่ยสวนเอบิวนะครับ เอบิวที่ปลูกเอาไว้นะครับ ผมเปิดร้านจำหน่ายพันไม้ ผลไม้ทุกอย่างที่อยู่ในสวนก็คือมาจากในร้านของผม นะครับตอนนี้ทุกอย่างก็คือให้ผลผลิตหมดแล้วนะครับ ผลไม้ที่เรามารับจำหน่ายนะครับบางอย่างเราก็ เอาจากที่นี่เพื่อที่จะไป ขยายพันธุ์จำหน่ายเนี่ยเอบิวอันนี้มีลักษณะผลนี่เลยครับ เอบิวผลไม้ทองคำอันนี้ผมก็เอา ไว้เก็บผลไป เพาะขยายพันธุ์ แต่สิ่งที่สำคัญนี่เลยครับ เรื่องของระบบน้ำเนี่ยสระนี้มีเครื่อง สองแรงนะครับ3 นิ้วอยู่2ตัวในเรื่องของการจัดการน้ำมีมะพร้าว นะครับดังนั้นก็คือนี่ครับทำเกษตรผสมผสานดีที่สุด ลดการเสี่ยงนะครับ ผลผลิตตัวไหนออกมาเยอะนะครับ มันราคาบางครั้งมันถูกก็ไม่เป็นไรเรามีอย่างอื่น ช่วงนี้ถ้ามีมะพร้าวนะครับ ลูกละเป็นกับ20 บาทนะครับ ตอนนี้เรามีมะพร้าวเราก็ขายมะพร้าวได้ เดี๋ยวทุเรียนออกมานะครับ ทุเรียนก็ขายได้ ผลไม้เหมือนขนุนเนี่ยต้นหนึ่งเป็นนัก10 ลูกนะครับ มีอยู่ 4-5 ต้น ก็เอาไปขายได้ไม่จำเป็นต้องขายเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็หลักการทำเกษตรนะครับ ผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ของผมที่ผมทำอยู่นะครับ ผมก็เป็นแปลงนะครับ โครงการกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ร่วมโครงการ ครับโอเคนะครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับ สวัสดีครับ